สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวจะใช้ม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีดำครับผมจะใช้ม้าเทียม แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีดำนะครับชิงบุกก่อนทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวขึ้นม้าโยงขวาได้ช้านะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับทิ่มเบี้ยริมเข้ามาครับผมผู้เล่นฝั่งสีดำทิ่มสวนกลับเข้าไปครับผมคราวนี้ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับโต้ตอบโดยการทำเบี้ยคู่ริมนะครับ สีขาวจึงขยับเบี้ยตัวนี้นะครับผมทำให้สีแดงตัดสินใจกินครับ สีดำครับผมเดินเบี้ยมาทำเบี้ยคู่ขนานนะครับผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ทิ่มเบี้ยเข้ามาเหมือนกันคราวนี้สีแดงก็เป็นฝ่ายกินก่อนอีกเช่นกันนะครับ คราวนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีดำก็เดินโคนขึ้นมาตั้งรับนะครับและทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวได้ขึ้นม้าโยงขวาสักทีนะครับผม จากนั้นครับสีดำก็ได้เดินโคนนะครับผมไปที่หน้าเบี้ยนะครับกะจะกินม้า ม้านะครับผมถอยหลบมาตีลุกพร้อมกับจับโคน แต่ก็ทำอะไรสีดำไม่ได้นะครับผม ดังนั้นสีขาวจึงขยับเรือครับผม สีดำก็เลยชวนต่อ สีขาวยังไม่แลกนะครับ แต่ว่าขยับขุนให้เรือเชื่อมกัน หลังจากนี้นะครับผมผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้เทกำลังมาทางปีกซ้ายของกระดานครับ สีขาวครับผมเดินโคนมาไล่ม้าครับผม ม้าสีดำได้หลบไปกินเบี้ย ในตานี้นะครับไม่รู้ว่ามีแต้มอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้ากินโคนครับผม ผู้เล่นฝั่งสีดำใช้ม้ากินม้าเข้าไป หลังจากนั้นครับ ตานี้สีขาว แลกม้าไปนะครับผม เท่านั้นยังไม่สาแก่ใจครับผม ผู้เล่นฝั่งสีขาวแลกเรือทิ้งไปอีกหนึ่งลำนะครับ และในระหว่างทางที่ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับผมใช้เรือใช้โคนนะครับผมบุกทะลวงขุนสีดำนะครับผม แต่เหมือนกับประมาณว่าสีดำนะครับได้ถอยมาตั้งหลักและเตรียมที่จะบุกขุนสีขาวเช่นกัน คราวนี้ครับผมสีดำเอาเรือขึ้นไปแล้วครับผมขุนสีขาวหลบนะครับสีดำเดินเรือไปจับเบี้ย ทำให้ตานี้ครับผมสีขาวกะจะเอาโคนมากิน2นะครับผมแต่ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเมื่อสีขาวนะครับผมโดนสีดำเอาเรือกินลุกเข้าไป1ที ทำให้ขุนสีขาวครับผมถอยหนีออกมา ม้าหลบไปได้ก่อนในช็อตแรก หลังจากนั้นครับผมสีขาวใช้เรือตีลุกไป1ทีครับผมขุนดำต้องหลบนะครับ สีขาวครับผมถอยโคนมาจับม้าครับผมม้าขยับไปตีรุกครับ ขุนขยับกลับชิดม้า สีดำครับผมจึงขยับเบี้ยริมมาผูกแบบง่ายๆนะครับ คราวนี้ครับเป็นทีของสีขาวบ้างนะครับที่จะเอาโคนมาทำการรุกจนสีดำแต่สีดำรู้ทันครับจึงเดินเบี้ยให้มีทางหนีสำหรับขุนก่อน ดังนั้นครับผมแม้ว่าสีขาวจะเอาเรือมาตีรุกนะก็ยังมีช่องทางให้สีดำหนีออกไปได้นะครับ เมื่อสีดำนะครับเตรียมทางหนีไว้ขุนตัวเองเสร็จแล้วนะครับผมดังนั้นจึงทำการตีรุกขุนสีขาวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และตานี้ครับผมสีขาวใจร้อนเกินไปนะครับผมเอาเรือมาตีรุกกะว่าจะรุกจนนะครับผมแต่ว่ามีม้าคุ้มกันอยู่สีดำจึงเอาม้ากินครับ ทำให้สีขาวครับผม จำใจที่จะต้องเอาโคนกินแลกม้าไปนะครับเพื่อลดกำลังหมาก ทำให้ขุนสีดำครับกินตัวหมากของสีขาวไป คราวนี้ครับเข้าสู่ปลายกระดานที่สีดำจะไล่ต้อนสีขาวแล้วครับ สีขาวนะครับก็ไม่ยอมเดินขุนนะครับเพราะรู้ว่าถ้าเดินปุ๊บจะจนทันทีนะครับผมสีขาวจึงเดินเบี้ยฆ่าเวลาดังนั้นครับสีดำจึงตัดสินใจครับผมทิ่มเบี้ยเพื่อให้ขุนขยับหลังจากนั้นใช้เรือรุกจน ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ